เอาเอาเอาได้แล้วโอ้โห โอ้โหรู้เรื่อง รู้เรื่อง เอาเอาเอาได้แล้วโอ้โหโอ้ย
ช็อตคิดโดนนะ
ฮะ
ช็อตเมื่อกี้เห็นนะ
ได้ ได้แล้วอยู่อยู่ ระวังมุดเข้าข้างเรือ สามโลได้ ใจเย็นใจเย็น โอ้ย นี่ลูกแม่งตามมานี่ก็ เดี๋ยวนี่มีกิโลอยู่ อยู่แล้ว เนี่ย
อย่ามาให้มันขึ้นอีกนะเดี๋ยวมันก็หมดแรง
ฮะ
ถ้ามันขึ้นน้ำอ่ะ มันจะดูดอากาศ
ดูอากาศแล้วลูกออกเหรอ
มันก็มีแรงต่อ เอ้าช็อต เห็นสวิง
มันสามโล กว่าโลครึ่งอะ
สวิง
โหแต่สียังสวยอะ ปลายปลายคันปลายคันไม่ ไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ยดูดิ
ให้มันติดสวิงนะ
ที่มันต้องเอาตูดเข้า หูยตัวนี้ต้องขอถ่ายหน่อยแล้วล่ะ ขอเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยละ ยังสวยอ่ะ
เชือกติดเอ็นเอ็นป่ะเอ็นไหน
ไปไปเว้ยไปแล้ว
หันไปงี้หันหัวไปงี้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวจับตัวมันปล่อย
เสียงฟุบๆในนี้มีก็มา ก็ต้องมีอีก
เห็นไหมนี่ขนาดคอกใหญ่นะ
อีกพวดหนึ่งทะลึ่งไปนู่นแน่ Spinnerbait ยังไม่เอา นี่แม่มันจิบไม่ได้เลยเนี่ยนอกจาก นอกจากที่อื่นไกลๆลูกอ่ะ
หมุนช้าๆให้มันสายดอกแดกดอกแดกคอยมางั้นบางทีเหยื่อมัน ไวไป มันลุกเลย อ๋อ
โคตรเท่โอ้โห เฮ้ยมอเตอร์ไกด์มอเตอร์ไกด์พี่เต้ย โอ้โห โอ้ยรู้เรื่อง รู้เรื่อง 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 ขายก่อนขายก่อน ขายก่อนโอ้โหคุ้มเว้ย แจ๋วเลย
ดูล็อก
โอ้โห ขายก่อน
สองเรื่อง
สวยสองเว้ย สวยงามแม่สาวน้อย โหได้คลิปด้วย
รวมๆไปบ้างนะคลิปอะ
เอาเอา เออเอาตัด โอ้โห
ตัวนี้สวยสีอะ
ยอด เอาเลยเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวแสงไม่สวย
เฮ้ย
อุ้ย ปล่อยคันเอ้ยนี่ก่อนสวนไปเลยสวนไปทางเลยดิสวนสวนฟวบไปทางเลยเออ
จะโผล่อีกโผล่อีกข้าง จริงๆวะ
ยกขึ้นมานั่นแหละ
ทิ้งเลยสวิง
เอาร้อนๆนะครับ
ต้องแกะเหยื่อก่อนไม่งั้นเราออกไม่ได้
ทำไง
เอาเหยื่อออกก่อนออกจากปากอะ